แต่เจ้าเผยเพี้ยวบ้านละ
น้องในกาปี้ไปอยู่บ้านเหรอน้องเพี้ยวบ้านคนเดียว
หันเสื้อปี้ก่อน
เสื้อมันหยัง
เสื้อห้อยนะ หันเสื้อห้อยก่อน
มาหันห้อยในบ้านสักอันนะเพราะว่ามันมีในตู้หมดแล้วก็ผ้าที่ปีตากที่เด่นนภาตากน้องเก็บเข้าตู้หมดแล้ว ห้อยนอกห้อยใน
เสื้อห้อยเสื้อห้อย
เสื้อห้อย
ห้อยอย่างไร ห้อยนอกห้อยในอย่างไรเสื้อห้อย
ก็ เดี๋ยวก่อนปี้แอร์มันหนาวลงไปเนี่ย
มันนี่อย่างอ่ะ
แอร์มันหนาว
มันหนาวมันก็เพิ่มวันนี้กะเพิ่ม
ว่าลดอุณหภูมิมาได้กะ
ก็ลดอุณหภูมินี่อย่างมันหนาวก็ต้องเพิ่มอุณหภูมิกะ
พันจะมันต่อหน้าปันโวโวโว
ก็มันก็บินหูยี่กะ
อ่ะซื้อเสื้อมาใหม่
แล้วมันนี่อย่าง
ละ เอาไปห้อยที่ไหน
เสื้อห้อยเสื้อห้อย
บ่มีห้อย
โอ
ในตู้ถ้าห้
้
อยในตู้พี่
ย มาจ้ายมันเป็นนี้พี่เอามาถึงเนี่ยพี่ก็บอกว่าเออไผ่มาเพี้ยวครัวกูเสื้อห้อยไปหายไปหาย
เดี๋ยวก่อน มันห้อยที่ไหนหรือเอาวางไว้ไหนมันอยู่ไหนอ่ะมันอยู่ไหนอ่ะ
ก็ในบ้านนะกา
ขี้ข้านพิษกันปี้
ก็มาใช่พี่ก็เอาไว้ในบ้านล่ะพี่จะเอาไปตั้งอื่น
เอาไว้ในบ้าน
เออ
เอาไว้
แล้วพี่บอกว่าไผ่เพี้ยวไผ่มาเพี้ยวบ้านหมู
เอา น้องเพลคนเดียวไอ
เพี้ยวแล้วน้องเอาเสื้อห้อยไปไว้ไหนน้องหันก่อเสื้อห้อยอ่ะ
ปี้เอา ไว้ที่ไหน
เฮ้ยก็เสื้อห้อยก็เอาไว้ในบ้านนั่นน่ะวางตับนายพี่บอกว่าพี่จำมาได้ว่าพี่เอาวางบนโต๊ะรีดผ้าหรือว่าบนโต๊ะที่ห้องรับแขกพี่ถึงถามน้องว่าหันเสื้อห้อยพี่ก่อ
ซื้อมาใหม่กะ ซื้อมาใหม่ เอาวางไว้แล้วมันจะห้อยได้ใด มันอยู่ในถุงก็ว่ามันห้อย
มันอยู่ในถุงเสื้อห้อยอ่ะ
ซื้อมาใหม่เสื้อห้อยแล้วปี้เอาใส่แขวนเสื้อห้อยไว้
ซื้อมาใหม่ บัดได้แขวนเสื้อห้อยบัดใจ
มันอยู่ที่ไหนมันอยู่ที่ไหน
มันเป็นเสื้อห้อยมันอยู่ในถุง
มันอยู่ไหน อยู่ในถุง
แล้วบอกว่าวางโต๊ะรีดผ้าหรือว่าโต๊ะที่ห้องรับแขก
ปี้
แล้วไผ่มาเพี้ยวผ้ากู
เอาดีๆ ปี้เอาดีๆตั้งสติเอาดีๆ
เอาดีนี่อย่าง
อ่ะมันอยู่ในถุงแล้วมันจะไปห้อยได้อย่างไร
เอาก็เสื้อห้อยอ่ะมันชื่อเสื้อห้อยอ่ะ แล้วจะไปห้อยอย่างไรมันก็อยู่ในถุงอ่ะมันเป็นเสื้อห้อย
ไปอยู่ในถุงแล้วมันจะห้อยได้ใดอ๋อ
เฮ้ยก็เสื้อห้อยกูซื้อมากูจะไปตานให้คนเฒ่าเนี่ย โอ้จะไปให้คนเฒ่า
เสื้อห้อย เดี๋ยวเสื้อห้อยคือเสื้อมันยังคือเอามาห้อยไว้
ทำบุญให้แม่ เสื้อห้อยเสื้อห้อยบัดได้
เอาไม้แขวนเสื้อไว้
มันมาใจบัดใจเอามาแขวนมาใจเอามาห้อยมันชื่อเสื้อห้อย
เสื้อห้อย
มันเป็นเสื้อห้อย
แต่ปีบ่ได้เอาห้อย
บัดได้เอาห้อย
อยู่ในถุง
เออ
น้องงงเนอะ
ก็ซื้อมาอยู่ในถุงสีส้มน่ะ
เสื้อห้อยคืออย่างอ้อปีเป็นคนสมัยใหม่ผมรู้จัก
เสื้อห้อยคือเสื้อบาห้อยคนเฒ่าปนห้องว่าเสื้อห้อยเสื้อบาห้อยบัดใจเสื้อห้อยบัดใจเสื้อแขวนบัดใจเสื้อเอาไปปาดไว้
จะมาเตอะ ถ้ามีเอาฮื้อน้องพอกลับมาเสื้อห้อยมันเป็นอย่างไรปีเอามาเนี่ยอย่าง
เออ จะเอาไปตานจะเอาไปตานให้แม่จะเอาให้คนเฒ่า
ตัวเจ้าไปใส่ได้อย่างปี้ไปตานให้แม่
เอาให้คนเฒ่ากะตานให้เอาให้คนเฒ่าอุทิศส่วนกุศลให้แม่
อี
เออมันเป็นเสื้อห้อยเสื้อคนเฒ่าปันห้องเสื้อห้อย
ศีลแล้วเพื่อนหนูเป็นเจ้าทรงศีลแล้วนี่
มันหยัง
ผีปู่ย่ามาเข้าฝัน
ว่า
บอกว่ามาฮับของกินของตานบ่ได้เนอะ
นี่หยังอ่ะ
เพราะว่าบ่ได้ฉีดอันนี้บ่ได้ฉีดวัคซีนโควิดเตื้อ
มันได้ฉีดวัคซีนโควิด
ถ้ามาฮับของกินของตานศีลแล้วนี่นะ
เออ
ปิกไปจะได้กักตัว14วันบ่ได้มาศีลหน้าก็บ่ได้มา
ผีปู่ย่า
เจ้ามาเข้าฝัน
มาเข้าฝัน
เจ้า
มาห้ามของกินของตานมาได้
บ่ได้ถ้า
เพราะว่าเปิ้นมือเข้าหมู่บ้านย่ะ
เพราะว่าบ่ได้ฉีดยาเตื้อ
ไม่ได้ฉีดวัคซีนเตื้อ
เจ้า
โอ้โห
ถ้าปิกไปแล้วจะได้กักตัว14วัน
โอ้ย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 
สรุปเสื้อห้อยอยู่ในถุง
กู เสื้อห้อยอยู่ในถุงมึงเอาไว้ไหน แล้วกูจะไปตาน
ถุงอ๋อถุงสีเหลืองหั่น
ถุงสีเหลืองสีส้มนั่นแหละ
เปิดเอาไว้ในตู้เรียบร้อยแต่มันบ่ได้ห้อยนะน้องยืนยันบ่ได้ห้อย
มันได้ตานแล้วประเดี๋ยวนี้อันเฮาตานที่อีแม่จะมาได้ก่อนอีแม่ไม่ได้ฉีดวัคซีนจะเข้าหมู่บ้านมาได้แกได้กักตัว
อันนี้เรื่องกังวลสำคัญเพราะว่า
จะได้กักตัว14 วัน
ปิกไปเมืองผีเปิ้ลจะต้องได้กักตัว14วันเขาว่าอี
<laughs> กูนี่อีเฮ้ยโอ้
เอาเอ๊ะเป๊หนูบ่จะวานมาอีเนอะหนูบ่ฮู้จักแต่ถ้าปิกไปบ้านเอาได้ถุงนะเอาฮื้อหนูดูกรรม
ยตายละ อย่าง เอาเสื้อห้อยให้มึง อ๋อมันเป็นเสื้อบาห้อยเสื้อบาห้อยคนเฒ่าจะเอาไปตานมึงซ้ำมาว่าอีแม่มาเอาบ่ได้เพราะว่าบ่ได้ฉีดวัคซีนโควิดโอ้
เจ้า จะต้องกักตัว 14 วัน
กูนี่เฮ้ย มันจะ <laughs> กูกึดหนักเย้ยเอ้ย